สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวส์ครับ วันนี้วันที่ 4 มกราคม 2567 ครับ ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้มีลูกศิษย์ของหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลมาร่วมทำบุญกัน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ขณะนี้หลวงพ่อก็เดินทางกลับมาจากไปบิณฑบาตภายในหมู่บ้านแล้ว ลงที่ประตูทางเข้าวัดนะครับ เรามาดูบรรยากาศการทำบุญใส่บาตรวันนี้ที่วัดป่าอรุณธรรมกันนะครับ นี่ครับ รถที่ไปบิณฑบาต ภายในหมู่บ้านมาแล้วนี่เห็นไหมนี่ 9067 คนขับนะ หลวงพ่อลงที่ประตู วัดนะครับกำลังเดินเข้ามาเดี๋ยวเรารออยู่ที่นี่นะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายสบายนะครับไม่ถึงกับหนาวมาก เป็นอากาศที่แบบว่า เย็นสบายลุงอำนาจหนาวเหรอ เย็นหน่อยนึงแต่ผมชอบ แบบนี้แหละ อากาศเย็นสบายหลวงพ่อมาแล้วนะครับ มาดูมุมแคบครับ วันนี้ มีพระคุณเจ้าสี่รูปนะครับ
ยืนเลยนะครับยืนใส่บาตรเลยนะครับ
สาธุบุญด้วยกันนะครับ มีพระคุณเจ้าสี่รูป ครับสามเณรกลับไปเรียนหนังสือกันหมดแล้วนะครับเมื่อวานนี้
บิณฑบาต ที่ วัดนะครับเริ่มตั้งแต่หน้าวัดเข้ามา ญาติธรรมที่มารอก็สามารถเข้ามา ทำบุญ ก็ได้
สาธุบุญด้วยกันนะครับ วันนี้ก็นี่ครับบรรยากาศใส่บาตรวันนี้ แถวไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ วันนี้ใครมาวันนี้ก็ถือว่าโชคดี อีกวันหนึ่งนะครับที่จะได้เข้ากราบหลวงพ่อถวายสังฆทานกับหลวงพ่อ อาจจะ มีโอกาสได้คุยกับหลวงพ่อบ้างนะครับเพราะว่า คนมาน้อย อีกอย่างหนึ่งก็อีกไม่กี่วันก็จะเปิดรับลูกศิษย์ ก็คือวันที่ 11 มกราคม 2567 นะครับ หลายๆท่านก็ จะเตรียมตัวมากัน ในวันที่เปิดรับนะครับ วันนี้ก็เลยมีคนมาทำบุญที่ วัด แถว ค่อนข้างจะสั้นกว่าทุกวันนะครับ สาธุบุญด้วยกันนะครับ วันนี้มีพระคุณเจ้าสี่รูปครับ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยครับผมสาธุสาธุครับคุณหมึก20ครับ คุณกองโตอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุครับ คุณจอยอนุโมทนาสาธุค่ะครับผมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ ในคุณยายสำลีก็มาใส่บาตร พ่อก็บิณฑบาตที่วัด เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับวันนี้ก็ ทำบุญตักบาตรที่วัดป่าอรุณธรรม เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้หลังจากนี้ ผู้ที่มาใส่บาตรก็จะรอขึ้นไปบนศาลา กลางประเรียน นี่ครับ เพื่อรอถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็ถวายสังฆทานนะครับ ในช่วงเวลา 9:30 น.นะครับก็จะเปิดประตู ศาลากลางประเรียนให้ญาติโยมที่เดินทางมาในวันนี้เข้าไป ถวาย ภัตตาหารเช้าถวายสังฆทานอันนี้ ไปส่งเณรมาหรอบอกครับหมู่บ้าน
ไปส่งว่าเหรอครับ
กลับกันเบิดแล้วเนาะ
งาน ไปเรียนแล้ว
ลุงเวียงส่งเณรไปเรียนหนังสือหมดแล้วครับ เมื่อวานนี้ ข่าวดีของเดือนมกราคมนะครับ ที่ทางวัดป่าอรุณธรรมจะแจ้งให้กับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อได้ทราบก็คือวันที่ 11 มกราคม 2567 ก็จะเปิดรับลูกศิษย์เข้ากราบหลวงพ่อนะครับ ก็จะมีการลงทะเบียนในเวลา 8 นาฬิกานะครับ เป็นต้นไป การที่มาลงทะเบียนก็คือ walk in เข้ามาเลยนะครับ วันต่อวันนะครับ ก็จะเริ่มให้เข้ากราบหลวงพ่อได้ในเวลา 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาของวันนะครับ ต่อไปก็จะไม่มีการจองคิวนะครับ ก็คือเรามาเนี่ยเราเดินทางมาที่วัด เราก็จะรับคิวเข้ากราบวันต่อวันเลยนะครับ ส่วนวันหยุดของเดือนมกราคม 2567 นะครับ ตารางวันหยุดของหลวงพ่อก็จะมีวันที่ 7 มกราคม 2567 ท่านก็ติดกิจนิมนต์งานพุทธาภิเษกหลวงปู่ศิลานะครับ วันที่ 7 มกราคม 2567 แล้วก็วันที่ 18 มกราคม 2567 ก็ปฏิบัติกิจของสงฆ์ แล้วก็วันที่ 25 มกราคม 2567 ก็ปฏิบัติกิจของสงฆ์นะครับ อันนั้นก็คือตารางวันหยุดของทางวัดนะครับ ของหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลนะครับ ตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม 2567 เป็นต้นไปก็ญาติโยมที่ต้องการเดินทางมากราบหลวงพ่อก็สามารถเดินทางมาลงทะเบียน เพื่อเข้ากราบหลวงพ่อได้วันต่อวันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ